สวัสดีครับ โอครับ จากช่อง O T I T นะครับ เดี๋ยววันนี้โอจะมาทำชะอมชุบไข่ทอดนะครับ แล้วก็ใส่กุ้งด้วยของโออะครับ วันนี้จะจะเอาชะอมไปทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ก็จะทำให้ลดน้ำมัน ถ้ายังไงแล้วแต่เราไปชมคลิปกันเลยครับ เราก็มาเตรียมส่วนผสมกันเลยครับ ก็จะมีไข่สองใบ ชะอมหนึ่งกรัม แล้วก็กุ้งสามตัวครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็พริกไทยนะครับ จากนั้นเราก็มาเริ่มแกะหรือว่ารูดตัวชะอมนะครับ แล้วก็ตอกไข่สองใบลงไปนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาครับ เล็กน้อยไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วก็พริกไทย จากนั้นเราก็ผสมให้เข้ากันเลยครับของโอจะใช้ตัวภาชนะเป็นถ้วยขนาดเล็กนะครับ เอาไว้ใส่เหมือนเป็นแม่พิมพ์อะครับ เอาไว้ทอด แล้วก็เปิดไฟอยู่ที่สองร้อยนะครับ จะอบครั้งแรกสิบนาทีนะครับ ครั้งที่สองเปิดไฟอยู่ที่สามนาทีนะครับ แล้วก็ใช้ได้แล้วครับเรามาดูตัวชะอมทอดกันเลยครับ อย่าลืมฉีดสเปรย์ด้านบนนะครับ เวลาอบครั้งที่สอง เพราะว่าจะทำให้ไม่แห้งจนเกินไปนะครับทีนี้เรามาแกะตัวชะอมออกจากฟอยล์นะครับ หรือว่าตัวพิมพ์นะครับ แล้วก็จัดเรียงจานให้สวยงามเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ได้แล้วถ้าไงไว้เจอกันใหม่นะครับ อ้อ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากดติดตามให้ช่อง O T I T นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ